นี่พี่น้องมาฮอดจอดถึงงานแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็สิหาซวยข้าวซวยน้ำบัดทีนี้ หาแนวอยู่แนวกินเพราะว่าเบาหวานขึ้นแรงแล้วตอนนี้ พี่น้องคนก็เริ่มอะยะแล้วเด้อครับ เด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มลมเย็น ลมวอยๆสวัสดีค่ะ คุณแม่อยู่ไสน้อก็ไปเจ๊ต่อพากันไปหากินข้าวท่า ไปจัด ไปจัดของท่ากับสาวลำดวน
มาจับศาสตร์หน่อยโอ้ยบ่พอดิศาสตร์กับพื้นละร้อยห้าสิบ
อุ๊ยกำลังหลายพี่น้อง คนกำลังหลาย แม่เด้มันมีศาสตร์บ่ล่ะ
บ่รู้บ่
สวัสดีค่ะ
ข่าว
สวัสดีค่ะพานั่งกินสวัสดีผู้ศาสตร์บ่
เพราะว่า บ่รู้แม่เราบ่มีทันมีหม้องนั่งอยู่ ไปถามเลาติล่ะ
แต่ว่าฟังเฮาน่ะมันมีอยู่เด้ฟังฟังว่างมันมีว่างอยู่แต่ว่าศาสตร์มันมีบ่
ก็บ่มีศาสตร์อีกคือเก่าล่ะบัด คุณแม่สินั่งไสน้อบัดนี้ นี่สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะได้หม้องนั่งไป
นี่แล้ว
ป๊าคือนั่งไกลแท้
นั่นแล้วผู้นางไปอ่ามีคนผูไว้บ่ซั่นมาไกล
บ่ว่าไผสิปูไว้ให้แหล้วบ่ได้บอกสั่งผู้ใดลำดวนก็ไปนำ
แม่บ่เห็นฮอดคน
ข้างหน้ามันว่างเด้แต่ว่ามันสิลำโพงจักหน่อยนี่แหละแม่
ใส่ละวังใดล่ะ
นั่นแหละตรงนั้นมันสิเป็น
ผู้เดียว
ผู้เดียวหนึง
เดินปูนหมดเลยเอาติ
ผู้เดียวหนึ่งนั่งขอนั่งนำไผก็ได้ตั่ว
เอาเก้าอี้มาดิค่ะ
แต่ว่าขอไปแล้วบ่ฮู้คนแม่เนาะ
ขอเพิ่นนั่ง
เอาเก้าอี้มานั่ง
ไปหาย่างกินข้าว
กินแล้วก๋วยเตี๋ยวแล้ว
แล้วผมสิไปหากินข้าวอาซั้นแม่ก็นั่งเดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวสิมาหาหม้องให้เคลียร์ให้ นั่งนั่งเล่นอยู่นำเพิ่นก่อนก็ได้
นั่งถ่าอยู่นี่เออนั่งน้ำ
เดี๋ยวไปหา
หาเก้าอี้เก้าอี้
พุทธศาสตร์มันจำเป็นศาสตร์เขามีว่าเป็นว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้
เนี่ยเทิงใกล้ห้องน้ำดี
สาดก็สองผืนวานก็เฮ็ดเสียล่ะ
ใกล้ๆบ่
บ่มีสัตว์
ปูหน้าเวทีจั่งซี้แล้วก็เฮ็ดเสีย แม่นั่งของไผก็นั่งก่อนไป แม่ไปนั่งห้องกระถาเดี๋ยว
เออ
ถ้าแม่สิย่างเล่นก่อน
เดี๋ยวไปหากินข้าว
นั่งนี่ก็ได้นี่
เออเดี๋ยวเป็น
อ่า
หากินข้าวก่อน ไปหากินข้าวแล้วเดี๋ยวสิมาเคลียร์หม้องนั่งให้
สะออน สะออนไทบ้านนี่เนาะ
เอ้ยมาปูตั้งแต่
บ่เวทีบ่ทันได้เก็บแล้วแหมอยู่ทางพู้นแหมข้อยเห็นข้าวโพดป๊าด
เก้าโมง อืม โพดโพอีหลี
เนี่ยชัยภูมิเขาเป๊ะอีหลีเดะเรื่องเรื่องเบิ่งหมอลำ
แม่น พู้นบ่ต้องห่วงพี่น้อง
บ่ว่า อีหลีบ่บ่บ่ต้องห่วงเลยว่าว่าแต่มาแล้ว
อืม
แล้วบ้านชัยภูมิมักม่วน
คนหลาย ว่าสิพากันมาแต่วันก็บ่มาแต่วันดอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มาฮอดก็สาวลำดวนซักน้องงัวแล้วก็คือเข้าเฝ้าพระอินทร์เลยนางก็ตื่นขึ้นมาก็ห้าโมงก็เลยว่าไปสิไปนาไปนำว่าซั้นก็เลยว่า อั่นคือบ่เฮ็ดหยังเฮ็ด อั่นอันนั้นอันนี้ให้มันแล้วซะก่อนเพิ่นว่าโอ๊ยบ่บ่ยากดอกบ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นว่า
เออเขามาฮอดที่สี่โมงมั้ง
ก็เลยออกไปนาไปนานำ
มาฮอดเห็นแต่อีน้อยนอนหลับอยู่ในศาลาพู้น
อืม
ก็เลย บ่อยากบ่กะบ่อยาก
ปลูกแล้วก็ปลูกปลูกแล้วก็ปลูกแฮ่งปลูกแฮ่งพันผ้าห่มแฮ่งพันเอา
เออไปทางนอนรถไปคือ
มาสกัด
มาแล้ว
อยู่สั่นตัวซั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไล่รถของแก้มลูก
สวัสดีค่ะ เอาไอ้ต่อไปใส่ซั่นน่ะ
ได้มาได้ล่ะ
ฮะ
ว่าได้ยางมา
เข้าห้องน้ำ
มาเด็กบ้านของของที่เกียนมาบ้านครับเนาะ
โอ้สร้างได้มาเล่นใกล้ๆบ้านก็ให้เมียเรือนเมียซานแหน่เถาะ
อืมแม่มาให้กำลังใจบ่ล่ะมื้อนี้
หมาพู้นแล้วอยู่พู้น
แม่กูสัตว์งาบ่
บ่ได้ปูสาดไว้ท่าเลาบ่ได้ปูแล้วเนาะบ่มีผู้ใดปู
โอ้ยบ่สั่งแม่ไว้เว้ย
แม่กะเพราหมูกรอบให้หนูแน่
ก็บ่ปูไว้จักผืนแหน่เนาะ
เอ้ยบ่สั่งแม่ไว้เนาะคันแม่มาแม่
กะเพราหมูกรอบบ่ใส่พริกหยวกบ่ใส่หัวหอม
ได้ค่ะ
เอา สิเฮ็ดหยังนี่คิวหยังต่อไปสิจะได้กินง่ายบ่
บ่ก๋วยเตี๋ยวอะไรกินง่ายเข่าวคิวยาว
เอา เว้าเป็นตาบ่อยากแท้บัดนี้
อย่าวางสันดอก
สิเฮ็ดหยังคิวต่อไป
คิวต่อไปกะเพราหมูชิกะเพราหมูสับของน้อง
กะเพราหมูสับก็เฮ็ดไปนำกันเลยค่ะ
โอเค
สิได้กินไวไว
ได้ระบแม่ให้ดาวว่าสุกให้ทอดไหมเด้ โอ้ยเลิศค่ะไก่
อืม ย่างรอบ่เฮ้ยแล้วแล้วรอจากขาวสารตำรวจนั่งถ่ายมาย่างจากขาวหาข้าวมีน้อยกิน
แม่เอาเอาแบบเรื่อยๆเด้อเดี๋ยวหนูมากินของหนูมาใส่พริกหยวกเด้อ
รอหาน้ำซุยก่อนพี่น้องมื้อนี้ท่านยศก็สิ
พี่อยากกินปิ้งปลาหมึกแบบแกง
เต้นแล้วก็สิ กลับเลยแม่นบ่
บ่เช้า
เอาก็แสดงว่าขึ้นฉากปกติ
แต่ว่า แม่ก็สิอาบน้ำหาอาบน้ำอยู่ว่าเสร็จแล้วก็แต่งตัวอยู่นี่เลยแล้วก็
ๆมอ
ไปเลย
ไปเลย
ไปไสก่อนนี่
ไปมึงมอขอเลย
สะสลักโอขอนแก่น
แม่นรับอยู่มอขอ
บอเอา เอา
ไปรับปริญญาหลานมื้ออื่นท่านยศ
มืออื่นฮะสิได้ มืออื่นฮะสิเที่ยวอยู่บ่นี้
เสียดายเงินมื้อนี้มันอยู่งานยกกันเลยว่าเมื่อวานนี้ลาไปแล้ว
เออ
สักใครลามื้อนี้ซะ
แต่ว่าก็สิ
ลาฟ้อน
สิจ่ายสองยกพู้นล่ะ
บ่
เอา
สองยก
เอาคือว่าวันที่ 20วันที่20มันสิจ่ายบ่แม่นบ่
มาเห็นขาแท้
ครูปอบอกแล้วว่าเจ้าบ่ต้องเฮ็ดบัญชีเด้อสองยกว่าซั้น
เอาติ
เอา
โอเค
มาดับฟันกระเทยเนี่ยป้าติดหนีแม่แล้วบักลายหนึ่งมัน
แม่ไผ
เด็ดนี่อะไรไปคุณแล้ว
หาแนวอยู่แนวกินก็หลายอยู่เดะพี่น้อง จักสิซื้ออันใดแหน่
ก็มีลูกหลานลูกชิ้น
คือตอนนี้คือหิว
ก็มีร้านลูกชิ้นลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นค่ะ สี่ร้านที่
มานะคือว่าอยากกินยำ
ยำมันก็หาก่อน
ยำยงทั้งคุณ
มียำขายอยู่บ่
นี่มีทั้งคุณ
ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิกินข้าวอิ่มก่อนเราซื้อยำไปบ่บ่กินบัดนี้
แต่เขาบอกกิน
สเต็ป คุณแม่ซื้อแนวอยู่แนวกินมาหลายแล้วเพิ่นก็เลยบ่ออกมา
กินแล้วสวยจ้ะกินแล้วรวย
เอา
แฟนก็หล่อนิสัยก็ดี ใส่กระมังเลยจ้ากระมังน้อยๆใส่เต็มๆเลยจ้า
ป๊าดมาเฮ็ดคักแท้พี่
กินแบบแกงๆอยากกินซื่อๆ
โอ้
นี่แหละคือเพิ่นว่าช่วงหิว
บ่แม่นหยัง
ช่วงหิวนี่เห็นหยังก็ซื้อ
มื้อเช้านี่ บ
เห็นหยังก็อยาก
่ มื้อเช้านี่ได้กินข้าวแต่ตอนนั้นแหละกินข้าวแป๊บเดียวหนึ่งก็ยา
อืม ผมมาหยองได้หยองดีแต่ผมนี่ก็ได้
เอาถ้วยค่ะ เอาเปล่ายองเนาะ
อืม
เราอยากไปถ่ายรูปกับอ้ายเราอยู่ได้จ้ะ
อืมหน่อยหน่อย
มือมาถ่าย MV เนาะ
หน่อยหนึ่งว่าอั่น อั่น
นี่ข่อยถือไอ้วัด
แคบ วัดแคบพะนะมันบ่ได้แคบแล้วนี่แหมกว้างกะด้อกะเดี้ย
ข่อยย้านถือไอ้วัดด่า
อืม
สั่งเครื่องเพชรให้เราเครื่องเพชรส่งมาบ่ทันเราใส่มื้ออื่น
สิใส่บ่เราสิใส่มื้อนี้
มื้ออื่น
บ่มื้ออื่น
ถ่าย MV อือมันติดเสาร์อาทิตย์เครียดเลยข่อย
บ่ได้บินไปเอาติ
โอ๊ยอยุธยาพู้นล่ะไผสิบินไปเอา มันติดบ่เขาส่งมาจากนครสวรรค์
บ่ให้ส่งนำอันนั้นมาไว้แล้วเนาะส่งนำรถทัวร์แม่น
รถโดยสารแหมมันจะคิดว่าจะรถคิดว่าจะส่งรถโดยสารพ่อข้อยก็สิได้ลัดเอาบัดนี้บัดนี้เขาเพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งไปรษณีย์ให้แล้วก็เลยโอ๊ยตาย
อืม หลายอันหลายอย่างพี่น้องจักสิกินอันใด
เดี๋ยวหนูมาเอาเลยจ้า
แต่ว่าหั้นสุกแล้วแหมหายเลย สั่งไว้แล้วหายเลย อืมผลไม้
บอมื้อเช้านี้กินข้าวในอยเดียวหนู
ฝรั่งแชบ๊วย
ได้ใจนะบอแม่หนูหนูอยาก
ฝรั่งแชบ๊วย
หนูอยากตื่นขึ้นมากินข้าวเลยเด้
นี่ตำบักหุ่งพี่น้อง
ยามบ่มีบ่
นี่ก็มียำก็มี
นี่เลยฮะฮะเลย
ลำดวนปลาหมึกร้านนี้เป็นตาแซ่บ
บอหนู
ยำก็มี
นี่ผักบุ้งฟูที่นี่อยู่หั้นคือสิปลาหมึก
อืม
เอาไม่เห็ดขาดเลยหนูซื้อ
บอกแล้วให้ย่างก่อน
ป๊าดคือมาไกลแท้ฮะป๊าดจำได้อยู่นี่ที่ลำลำดวนที่เราไปเราไปซื้ออยู่หน้าวัดแหม
แมน
ที่เราไปซื้ออยู่หน้าวัดงานนั่นไหลเรือไฟอั่นอยู่อั่นขอนแก่นนั่น
โคกสุดท้ายค่ะ
อ๋อ
อืมร้านนี้แหละจำเราได้แล้ว ว่าอยู่คือคุ้นๆ
บอ อัน
ป๊าดร้านนี้คือเลิศแท้
เห็นแล้ว
เจ๊หมูได้อะไรคะ
ไส้กรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาชม ขอย่างเลาะก่อน
แล้วแม่จะมาชม
ไปกินหลากหลายแรง
น้ำตกหมู
ป๊าดน้ำตกหมูก็มีพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ลูกชิ้นขาดบ่ได้แต่ละงานต้องมีลูกชิ้น เอาซั้นล่ะพี่น้องใกล้มาฮอดจอดถึงงานแล้วนะครับ คนกำลังหลั่งไหลมาหลายนะครับกำลังใจมื้อนี้จั่งใดก็ล้นหลามแท้แน่นอนครับพี่น้องคันคันแม่นอ้อมสังกะสีแม่นอาญะเลยครับมื้อนี้อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช2566 ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่นี่แหละครับพี่น้องบ้านโคกมะงอยนะครับตำบลโคกมะงอยอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับรอทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไกหาซวยข้าวซวยน้ำก่อนแล้วก็สิไปจัดของแต่งหน้าแต่งตานะครับ คลิปนี้ไกฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ